ล็อกแลนด์สตูดิโอ วันนี้น้องเบียวพาทุกคนมาเที่ยว บ้านสวนกวางคาเฟ่นะครับ บ้านสวนกวางคาเฟ่ ตั้งอยู่อำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุงนะครับ บรรยากาศที่นี้ก็เป็น สวนฟางครับ มีศาลาให้ท่านนั่งรับประทานอาหารนะครับ มีตั้งแต่อาหารไทยอาหารฝรั่งส้มตำยำลาบมีหมดครับ แวะกันมาเที่ยวได้ครับ